คะเกี่ยวกับเคล็ดลับการชะลอสมองเสื่อมน่าสนใจไหมคะ น้องๆคอยดูนะคะวันนี้พี่ปุ๊กนะคะเชิญผู้เชี่ยวชาญค่ะพี่โน้ตค่ะผู้เชี่ยวชาญในการดูแลจิตใจของน้องๆแล้วก็เพื่อนๆนะคะวันนี้พี่โน้ตจะพาทำอะไรบางอย่างที่ทำให้สมองของพวกเราเนี่ย ชะลอความเสื่อมความแก่ลงไปได้นะคะเดี๋ยวติดตามกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ อย่างที่คุณหมอปุ๊กได้บอกไปนะคะ ว่าจะมาแนะนำเกี่ยวกับท่าบริหารชะลอความเสื่อมของสมองนะคะ รู้หรือไม่คะว่าในปัจจุบันเนี่ยมีคนผู้ป่วยที่ป่วยเป็นโรคสมองเสื่อมถึง 400,000 คนกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วถ้าเทคนิคบริหารสมองเสื่อมง่ายๆ วันนี้ก็คือจีบ L หลายคนอาจจะรู้จักภาวะจีบ L กันแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทดลองกันเลยดีกว่าว่าจีบ L เนี่ยมันเป็นยังไงเนาะก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ ท่าที่1ก็คือมือขวาค่ะ ยกขึ้นมาเป็นรูปตัว L นะคะ แล้วก็มือซ้ายเนี่ยทำเป็นรูปจีบอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เราจะสลับซ้ายขวานะคะอ่ะคุณหมอเดี๋ยวเชิญเข้าร่วมกันเลยค่ะ เราจะสลับซ้ายขวาอย่างนี้นะคะ ทีนี้ลองดูนะคะ อีกทีนึงสิ นี่ อีกสัก2ที 1 2 ค่ะ ก็เป็นท่าบริหารสมองง่ายๆนะคะ โดยการทำจีบ L เนี่ยมันเป็นการทำงานสลับกันระหว่างสมองซีกขวากับสมองซีกซ้ายนะคะ เพื่อเป็นการฝึกในเรื่องของความจำ เขาบอกว่าคนที่เก่งในเรื่องทฤษฎีเนี่ย ถ้าไม่หมั่นฝึกฝนก็ไม่แม่นยำเช่นกันค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเทคนิคสาระดีๆมาฝากเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ